คู่ดุเดือดนะครับ ยังเหมือนเดิมนะครับ 20,000 บาทจะเป็นของใครมาและแตงโม M16 มอบให้ครับสัปดาห์นี้แล้วก็ เครื่องดื่ม M150 นะครับไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อยรางวัลพลังฮึดสู้สัปดาห์ละ 5,000 บาทสัปดาห์นี้จะเป็นของใครผมยังไม่ออกนะครับอ่ะบนเวทีครับยกที่ 4 จอมโวครับ เดินวงในขวางหน้าเข้าขวา เนี่ยครับเครื่องหมายการค้าอยู่ที่วงในนะครับทางด้านของจอมโวอเพชรขุนศึก ลูกศิษย์ของขุนศึกเพชรสุภาพันธ์ครับ หัวหน้าคณะนั้นตอนนี้ได้แหละครับเดินทางไปสอนมวยไทยอยู่ต่างประเทศยังกลับมาไม่ได้ครับให้ทีมงานดูแลก่อนคุณชัย
ดู เยาวชนคนรุ่นใหม่ต้นกล้าของศึกเจ้ามวยไทยครับ จัดเป็นมวยรอบโคโลราโดไลท์สปอร์ตเลยครับ นี่ครับเอาของดีๆมีคุณภาพมาให้เป็นชิ้นเป็นอันมากขึ้นครับ นี่คือแผนงานของผู้บริหารอ้อมน้อยครับ น้องๆเหล่านี้นะครับก็จะเข้าสู่มวยรอบต่อไปครับไม่ว่าจะเป็นม้าบินมวยรอบท็อปวัน ต่อยอดไปถึงมวยรอบอีซูซุแล้วก็อีกหลายๆรอบครับคุณประสิทธิ์ครับ
เนี่ยนะครับ พวกเขาเหล่านี้ครับใครฟอร์มดีปีหน้าครับ ต่อยอดไปมวยรอบแชมเปี้ยนม้าบินเลยครับ โอ้โหดูเหมือนว่าจะปริแล้วครับทางด้านของจอมโวเลยครับ เนี่ยครับเป็นฝ่ายเปิดเกมขยับเข้าหาก้าวไกลขวางหน้าดันแทงเอาไว้แล้วครับเดินครับหมัดนำเข้าไปเข้าขวาเสียบเข้าไป
โอ้โห มาครบเครื่องเรื่องมวยไทยแล้วครับก้าวไกลสวังเสือ ลูกศิษย์ของพี่หมวดศรีโอปอครับ จัดรายการนี้22ก็บางปะกงนู่นนะครับ นี่ครับขยันจัดเหลือเกินครับนี่ครับแล้วเอาเด็กเก่งๆมาต่อยที่นี่แหละครับ แป๊บเดียวปีเดียวเท่านั้นแหละครับคุณประสิทธิ์เห็นผลเลยนะครับ หลายๆคนพังงาดขึ้นมาแถวหน้าแล้ว รูดมาเอาแต่ว่าอย่าเพิ่งด่วนสรุปรูดมารูดมาเอาอย่าเพิ่งด่วนสรุป เดินตัวแข็งเอาเจอไปสองทีทำท่าจะตัวแข็ง มา เล่นเอาหัวใจแทบจะวายอีกแล้ว
นั่นแหละครับมาด้วยความมุ่งมั่นแหละครับ มาด้วยความมุ่งมั่นความตั้งใจครับทางด้านของจอมโวครับ ดาวรุ่งหน้าใหม่ช้างเผือกจากภูทรแล้วครับแดงเขาทรายครับส่งเข้าประกวดเอาแล้วครับ ไล่แขนตั้งแขนเอาไว้ครับ
วันนี้แตกกันเละเทะเลยครับ
ช่วง
รอคิวอีกแล้วนะครับเดี๋ยวจะเจอกับคนแตกอีกแล้ว โอ้โหมันเกิดอะไรขึ้นครับ หางคิ้วซ้ายมีเลือดซึมๆมาครับจอโม อ้อเพชรขุนศึกอ้าวโดนศอกอีกโดนศอกอีกโอ้โหครับส่วนเสาหน้าก็ผลงานของคุณสมจิตแว่นแก้วครับดีเช่นเดียวกันครับคู่มวยเยี่ยมๆทั้งนั้นครับหยกพันล้านเจริญชัยเดชฝั่งโขงและกับไทยสจเปียกอุทัยเฮอร์คิวลิสอัดเพชรธงชัยครับมวยรอบอีซูซุ คงจะเป็นโค้งสุดท้ายแล้วครับคุณประสิทธิ์ครับ
หมัดกับศอกครับโอ้ยหมัดขวาทางด้านของจอมโหดครับ เนี่ยครับจะเดินเข้าไปคว้าแล้วครับ แต่ว่าต้องมีอาวุธนำเข้าไปครับเดินเข้าไปทื่อๆไม่ได้เกาะในเข่าขวายัดเข้าไปอ้าวก้าวไกล โดนเข่าทำท่าจะ สะดุ้งเป็นกุ้งแช่น้ำปลาคุณจะชัย
โอ้ โห เอาครับ อย่าแสดงความอ่อนแอให้เห็นครับอยู่บนเวที นี่คือวิชาคนเตะคนเลี้ยงคนครับ เอารายได้ตรงนี้ครับไปเลี้ยงตัวเองเลี้ยงแบบไหน เลี้ยงแบบการศึกษา แต่ตอนนี้ชักจะไม่เลี้ยงแล้วครับเพลงข่าวของจอมโว มาแล้วมาแล้ว รัวเป็นปืนกลแล้วครับคุณประสิทธิ์ครับ
โอ้โหนั่นแหละครับยัดด้วยเข่าถล่มด้วยเข่าครับ จัดไปครับ จัดไป
กลายเป็นคู่สนุกไปเลยครับมวยรอบโคโลราโดไนท์สปอร์ตครับ นี่ครับดูครับ เด็กๆ15 16ครับ ร่างกายกำลังต้องการความเจ็บปวดครับอ้าว นี่ครับอย่างที่เรียนไว้ สายพันธุ์ใหม่ต้นกล้าสายพันธุ์ใหม่ครับเอาแข็งๆมาเลยครับเพื่อจะก้าว สู่ต่อยอดในรอบต่อ
จอมโว อเพชรขุนศึก